สามารถที่จะแบบเข้ามาปรึกษากับหมอส่วนตัวได้ใน LINE VIP นะคะซึ่งก็จะมีแค่ค่าสมัครสมาชิกแค่299 บาทต่อ1เดือนนะคะหมายความว่า คือใน1เดือนเนี่ยจะถามอะไรก็ได้ นะคะไม่จำกัดคำถามนะคะ เกี่ยวกับสูตินรีเวชนะคะ สูติกรรมนะคะคือการตั้งครรภ์นะแล้วก็โรคทางนรีเวชเนี่ย ภายใน1เดือนถามได้ไม่จำกัดคำถามจนกว่าจะหมด1เดือนนะคะในราคา299 บาทต่อเดือนซึ่ง มันก็ตกวันหนึ่งไม่ถึง10 บาทอะนะคะแล้วก็ เงินตรงนี้หมอจะนำส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะให้เป็นทุนการศึกษา ของน้องๆที่ด้อยโอกาส นะคะในต่างจังหวัด นะคะซึ่ง หมอแพลนไว้ว่าจะให้ต่อเนื่องนะคะเทอมละ1ครั้งอย่างเงี้ยนะคะถึง2ครั้งก็แล้วแต่ งบที่หมอมีด้วยนะคะก็ถ้าใครอยากทำบุญร่วมกันแล้วก็ อยากถามแบบส่วนตัวที่สามารถส่งภาพได้พูดคุยตอบโต้ได้นะคะก็แนะนำช่องทางนี้นะคะ